สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ <coughs> อันนี้ครับนี่ เจ้าแรกของปีครับนี่ โอ้ เขาปากันไป 50-60 ไร่แล้ว เป็นร้อยแล้วมั้ง นี่เพิ่งจะลงครับ วันนี้วันแรกครับนี่
วันนี้วันดี
วันนี้วันดี นี่ครับข้าว ข้าวก็พอได้ครับ สวยๆ เลยครับนี่
ใจลาตีไปไหนแม่น
พอดีแล้ว เอาไปตากกิน นี่ครับ กับเจ้า DC 105 ครับ รถผมเองครับนี่ นี่กำลังจะลงงานแรกครับนี่
ตุกตุกมวยนะ เข้าไร่
เข้าปีที่ 3 นะครับนี่ รถนี่ 3 ปีนี้แล้วครับ
ใช่ นี่ว่าจะขายถูกๆ เนี่ย เข้าปีที่ 3 แล้ว
อ๋อ นี่แหละ ไอ้ยิ่งนานๆ ไปยิ่งแพง ไอ้ของเก่ามันมัก
เหล็กมันหนา คันเก่าๆ เหล็กมันหนา
เก่ายิ่งเก่ายิ่งมีราคานี่ครับนี่ ครับนี่ เดี๋ยวสักครู่ครับนี่กำลังจะได้ลงแล้วครับ มาแล้วครับ เจ้า DC 105X ครับนี่ ลงงานวันแรกครับนี่ 8 ไร่ครับ นี่ ทีมงานเก่าครับ ชุดเดิมครับนี่ นี่ครับทางลงครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นตู้แล้ว กดมาโลให้ นี่ครับ เนี่ย จะเริ่มครับ งานแรกครับ มันๆ ครับเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ขอให้มีงานเข้าเยอะๆ ครับ เริ่มแล้วครับ งานแรกของปี ฟางครับ ดูฟางลงกลางร่องนะครับ สวยๆ เลย มาแล้วครับ ปี 405 ครับนี่ โซ่วิโทเหรอ รอบเดียวก็เอาซะแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ดูครับ โอ้ จะเป่ายังไงได้นี่ครับนี่ งานมันไม่ใช่งานหมูแล้วครับนี่ งานหมาชัดๆ ดูครับ โอ้ ไอ้ต้นนี้ครับมันร่อนไม่ออกนะครับนี่ เอาแล้วเว้ย เจ้าแรกก็โดนซะแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ เบิกกรอมเลยตะบาน อยู่ในโรงมีทางกี้ ต้องเบิกอาแผ่นในกรอมหน่อย กรอมตะปูกเวียนหน่อย វាមានអុយរង นี่ครับ นี่ครับ เอาแล้ว เจ้าแรกก็มันเลยครับ พี่น้องเอ้ย
ก็จะทำกี่หมด
เย็ดเปียกครับ เอาตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยครับนี่ ลงยังไม่ได้รอบหนึ่งเลยครับ โอ้ เอาจนได้ครับ ว่าเช็คมาอย่างดิบดีแล้วครับ ข้าวมัน โอ้โห มันมี เขาเรียกต้นอะไรแบบนี้ เหนียวๆ นี่ เป่าไม่ออกเลยครับนี่
จับสุด
ได้การ
ได้การละ
ได้การตั้งแต่วันแรกเลยครับ
ได้การละ เอาเบิก
รถขนก็น่าจะมาแล้วครับ เสียงนี่ เอาละครับ ต้องเอาข้าวออกก่อนครับ นี่
สะตืดออก
เหนียวหนับเลย ดูครับ ไม่เคยวิ่งได้บ่สกรูนี่ ดูครับ โอ้ งานแรกก็หมานเลยครับ โอ้
มาตี
เอ๊ะ เตือนบานเตือนวิลก็
ซีดิ เนี่ย เมียนเตเด้ง
เบอร์
ไว้ถ้าปะเบอร์ 22 นะ อ้าว ครับ เบอร์ 22
บก
ของยังก็มันเคยนะ
เบอร์ 22 เนาะ
จัดไป อย่าให้เสีย วิลขมุกมือ มานะ ติด ติด ติด
โอ้ คือยังคอด คอด คอด
ฮะ
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้
เดี๋ยวแล้ว อันคายหาวินเด้อ
ก็โน่นคายเอาไปแจง
ตู้บ้านให้เด้จ้ะ ลองมา
ลองปุ๊บให้บำบัด
บัดกัน
เดี๋ยวอันนี้ใจกัน เดี๋ยวเสาใจกัน
อยู่เรามาจะท่านมานี่ ดูต่อครับนี่ บาดเจ็บตั้งแต่วินาทีแรกครับ น็อกยก 1 បាត់ដល់ឆ្ងៀមឡើយ ឆ្ងៀមស្អីឡើយ
គាត់ធ្លាក់ទៅជាប់
เอาละพี่น้องเอ้ย